คอมเมนต์ล่าสุดโม อามีนา เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ มีชาวเน็ตจำนวนมากได้ให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของดาราสาวคนดังโม อามีนา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ จากกรณีที่โม อามีนาได้เผยอาการป่วยล่าสุดของพระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ที่ในขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ ซึ่งในก่อนหน้านี้เป็นข่าวลือไปทางโซเชียล ตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านั้น ในขณะเดียวกัน มดดำคชาภาได้มีรายงานเรื่องนี้ในรายการข่าวใส่ไข่โดยกล่าวเอาไว้ว่า ไม่มีใครเฉลยว่าเป็นใคร แต่โมก็ไปเฉลยว่าเป็นอ๋อม มันควรรักษาสิทธิส่วนบุคคล ควรให้เขาพูดเอง คือเราไม่รู้สภาพจิตใจมันเป็นยังไง ความจริงมันอาจจะไม่อยากเป็นข่าว เราไปอ่านใจเขาไม่ออกหรอก เอาง่ายๆ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล เพราะฉะนั้น ควรเป็นผู้จัดการพ่อแม่ คนในครอบครัวออกมาพูด โมไม่ได้เป็นเมียเขาไม่ต้องออกมาพูด นึกออกไหม ต่อมาก็มีโซเชียลเข้าไปบุกถามถึงกลาง IG ว่า ที่พี่มดดำพูดไหมคะ ซึ่งทางโม อามีนาก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า ฟังค่ะ รู้สึกแย่แต่เข้มแข็งเพราะเรารู้เจตนาของเราดี คนอื่นก็ช่างเขา คุณไม่เข้าใจสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าณตอนนั้นหรอกค่ะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ก็ไม่ได้ตอบไม่ได้โดนว่าอะไร ค่าเท่ากันไม่มีสิทธิ์อะไรหรอกค่ะ เพราะมันแค่พี่น้องแท้ๆที่พูดเพียงเพราะนักข่าวถามเหมือนรู้อยู่แล้วว่า เพราะปกติก็ไม่ได้ข่มข่าวอะไรขนาดนั้น พูดเพียงเพราะคิดว่ารู้อยู่แล้วและให้กำลังใจที่เหลือใครจะคิดยังไงไม่สนใจค่ะ